จนหัวฟู <laughs> โอ๊ย สวัสดีนะฮะ สบายดีทุกคนทุกท่าน สบายดียามมื้อแลง เล็บก็ยาวแล้วยังบ่ได้ตัดอยู่ ขอโทษนะ หากมันทำให้ขัดตา เดี๋ยวสิตัดอยู่มันยาวแล้วพี่น้อง ก็เมื่อยอยู่มื้อนี้ อ้อโกย มื้อแลงนี่ย้านนอนแบบหลับแบบ <coughs> ตื่นเช้ามาเนาะ มื้อนี้ก็เมือเฮ็ดโรงทาน ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ กับทีมงานเพิ่นขอบคุณครับที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ที่ให้พวกน้องๆเป็น ได้ร่วมทำบุญนำกันเนาะ เป็นสะพานบุญก็ว่าแม่น แล้วก็ได้ ได้ร่วมทำบุญด้วยกัน ขอบคุณครับผมที่แบบ ให้เฮ็ดโรงทานแบบได้เลี้ยงชาวบ้านเนาะ ได้บุญสองต่อเลย หลังจากที่ออกมาจากอัน อันนี้ จากวัดก็พากันลงไปสะสาง สระน้ำ เพราะว่ามันขุ่นเดะ มันกินบ่ได้ก็เลยไปสระ พากันลุยเต็มที่กับทีมงาน ไปหิ้วจั่งว่าเจ็บเบิดแอว <laughs> โอ๊ย จักแม่นซาด อืม เหนื่อย มาแล้วก็ไปเอาของ นี่ ของอยู่ในนี้ เบิ่งสิให้เบิ่ง นี่ของนี่ จากคุณพี่ทางฝั่งไทยหั้นแหละ คนไทยใจดีที่สุดแหละ สำหรับบอยน่ะ บ่ได้อวยเด้อ ไผอยากเคียดไผอยากซังกันก็ตามแต่ แต่เราบ่ได้เคียดบ่ได้ซังตามเขา ก็ยังรักยังแพงกันคือเก่า เพราะว่า ถ้าไม่มีคนไทยคอยซัปพอร์ต ผมก็ไม่มีอยู่มีกินทุกวันนี้ อ้าว เว้าเรื่องจริง จริงจริง เอา เว้าเรื่องจริงเดะนี่ อ้าว คนลาวไม่ได้ซัปพอร์ตเหรอ คนลาวก็ซัปพอร์ตคือกัน แต่หมายถึง ซัปพอร์ตคือกัน พี่น้องเอ๋ย แต่เราก็บ่เคยแบบว่า สิว่า เออ คนไทยบ่เคยนั่นจั่งซี้ ฉันมีชีวิตอยู่รอดมา ฉันมีอยู่มีกินก็เพราะ อ้าว มึงมากันสองคนติ มีอยู่มีกินญ้อน
เขาเพื่อนคั่ว
เออ ไป เดี๋ยวกูไปตามหลัง เรือนครัวน่ะ เฮ้ย นี่กูได้หางยาดีกระเพาะ
รุ่นได้อีกเลย
อ้าว มาใหม่ล่าสุดคุณพี่ฝากมาให้นี่
เออ
ใช่ อันนี้พูดให้ยายเงิงฟัง อืม ได้มาแล้วก็ อั่น แบ่งเอื้อยนำพี่น้องเอ้ย ย้านเอื้อยตาย
ปวดข้อนหมอน้ำห่อนนะไป
ต้อง แม่น
เอาไป
เราก็สิไปต้มกิน คุณพี่เพิ่นว่ามันขมเด้อเพิ่นว่า
มาแล้วจ้ะมีผลด้วยนะ แต่ว่าไม่มีชีวิตแล้ว
เราเว้าน่ะถูกแล้ว ถ้าเราบ่มี อั่น
ขอบใจหลายจ้าอุ้ยยังกันน่ะ หน้าผาแดง
คนไทยใจดีคอยซัปพอร์ตเราน่ะ
ไม่ยาของม่วงเลยก็ต่อหมวก
ก็บ้าว่าเราสิมีมื้อนี้นะ
เออใช่กันว่าละเรา
ที่ผ่านมาเดะ
ทำแบบไม่ได้เด้ จำสิต่อยกัน
เนาะ
หลังจากเอามาค้ามาแล้วก็เสียหาข้างว่า
หลังจากที่เรียนบ่จบก็ไปทำงานอยู่ไทย เดะนะ
การสามสิบนาทีพี่น้อง
ต้นตอก็ไปทำงานอยู่ไทย
แต่ว่าเอ๊ะเรื่องบอกใจครับลูก
ทำงานอยู่กรุงเทพ
มาใช่กัน
อือ
อยากแค่เฮ้ยแต่
ได้มาจากหยังล่ะ
รีบเบาะแล้วก็ไว้ตัวตีบแล้วก็อีกที
รายได้ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้มาจาก
อันค้าเมื่อคือว่าแม่เปลี่ยนรถค่ะเข้าซื้อน่ะ
ไทย สิว่าแนวใดซั้นน่ะ
อืมดีใจ
ไม่เคยทรยศประเทศไทย
อารมณ์ว่ากูว่าสามสิบนาทีอะค่ะ
บ่เคย
โทรบอกอีแม่อย่าพูดเกลือไก่เด้อไอ้เกลือแล้วมันจะไปกิน
อืม
กูบ่ได้กินผักกันเลยว่ะไอ้ต้มยำหรือเขาต้มยำหมู
เนาะ อันนี้บ่ได้อวยได๋
เขาเมื่อกู
เว้าตามความจริง
มีเขาแล้วจ้ะ
ไปทำงานอยู่กรุงเทพน่ะสิบปี
ใจดีนะ ไม่น้อย ไก่ นักมันไม่ทานกันไง เออเป็นแบบต้มเดียว
ก็เมื่อยอยู่ มื้อนี้ก็วิ่งหน้าวิ่งหลัง
บ่บ่เบิ้ลมือ
แกะยากซะซา
แม่ก็ไปที่จะผู้ว่าเรามาอยู่เล่าเลยจ้ะ จำไม่ต้องอยู่เพื่อนลูก ลองไปทำหมดเลย ความอย่างนะ
อ๋อ มันเป็นน้ำอิหยังเกาะคุณพี่
สองเสือ
เป็นพริกน่ะบ่ เล่น
เด็กเที่ยงได้ก็ลงไปจ้างสารน้ำเขาอีก เที่ยงอยู่ใช่นะ เล่นน่ะ
พี่ขอบคุณมากเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายหลายครับ
เดี๋ยวเราอยู่ล่าง
ถึงแล้วครับผม
อันเราไปข้าพอเราเต้นลงไปนอนสบายดี
เดี๋ยวสิไปต้ม เพิ่นบอกว่าต้มสองแผ่นบ่ บ่ให้ต้มหลายบ่
ไอ้อะไรเต้น เป็นโรคที่เราต้องเรียนมากเลย
ก็ ก็บ่ต้มหลายเนาะ <coughs> ก็มาเฮ็ดโรงทานเนาะ ก็ล่าสุดก็ ก็ไปลูกหกมา ลูกหกก็เรียบร้อยเบิดแล้ว โอ้ย เพื่อสิได้ใช้น้ำก็เนาะ ก็ คุณพี่ใจดีเพิ่นช่วยมา เรื่องน้ำหั้นแหละ แล้วเพิ่นก็ฝากมาให้เราอีกล่าสุดเมื่อกี้นี้
เจ๊ค่ะคุณเป็นบ่าว
เราก็ส่งเรื่องไปบอกว่าเสร็จแล้วเด้อพี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่จริงน่ะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าไม่ว่าง ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยฝากมาให้เรา สองพันบาท ให้น้องไว้ใช้เพิ่นว่า ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณมากมากครับผม เนาะ แล้วเราว่า โอเค ให้มาสองพันบาทแล้วก็เราว่าเราสิเอาไปซื้อเตา พันหนึ่ง เพราะว่าทางวัดน่ะขาด อั่น เตาเวลาสิเฮ็ดโรงทานหรือว่าต้มน้ำข้าวปอกน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดอิหยังใหญ่ใหญ่นะ มันต้องได้ใช้เตาใหญ่เตาดังถ่าน เพิ่นก็เลยฝากมาให้อีกพันหนึ่ง <chuckles> โอ๊ย เพิ่นอยากให้เราใช้เนาะสองพันน่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่มากมากครับผม ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับ ทุกคนนั่นแหละเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกคนพี่น้อง ไผบ่ได้ซัปพอร์ตเราด้วยเงินก็ขอเพียงแต่ซัปพอร์ตด้วยการบ่ข้ามโฆษณาให้เราก็โอเคแล้ว พี่ขอบคุณของฝากเด้อ เดี๋ยวผมสิไปต้มกินก่อน ไปต้มกินก่อนเด้อ นี่พริกแกงจากคุณป้าลูก ทางประเทศหนูนั่นแหละ เอา <chuckles> อีหาว อีหาวยิ้มเป้ยงง
ประเทศสุรินทร์เหรอคะ
ไม่ใช่อ่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่ใต้พู้นบ่
อืม
ล่าสุดก็มีคุณพี่ใจดี
อีเอ้ย
เป็นเจ้าของเตาเพิ่นฝากเงินมาให้แล้ว
ไปยกอันนั้นมาในกูม่วง
พันหนึ่งให้ไปซื้อเตา เข้าวัด
ได้สองหน่วยค่ะ
ได้สองอันพอดี
เอาเตาใหญ่เด้อเฮ้ย
เออ เอาเตาใหญ่หั้นแหละ
มันลำบากเตาใหญ่แท้ๆ
ตอนแรกเลาฝากให้เองสองพันเองว่าเองสิเอาเงินใน ในพันหนึ่งน่ะไปซื้อวะ
อืม
เพิ่นก็เลยฝากมาอีกพันหนึ่ง ก็เพิ่นอยากให้เองใช้หั้นนะ เองสิหาหยังมาให้ซุโตกินเฮ้ย เพิ่นอุตส่าห์ฝากมาให้แล้วก็ดาย คุณพี่ ไผก็ตามแต่คุณแม่ คุณลุงคุณป้าทุกคนที่ฝากมาน่ะ โอ๊ย เจ้าของเองน่ะบ่ค่อยได้ใช้ดอก
หลานอย่าว่าอะไรเฮ้ยมาอื่นคอหน่อยเด้อสบายดีพี่น้องสิไปตลาด
กูซอกเด้ตัวนี้แหละ อืม
ไอ้ข้าชอบหัวเฮ้ย
เงินหาก็เข้าบัญชีพี่น้อง จอลักษณะจะไปแล้ว ขออะไรฉันอีก
อีกบานี้ขนาด
ไปทำอะไรอีก
อันไปซื้อเครื่องครัวพี่น้อง
อะไรเครื่องครัวไม่มี
ไปซื้อของใช้
เฮ้ย
น้ำปงน้ำปลา
ล่าสุดน่ะทำเถียงใหม่แล้ว
เออ
มื้อนี้สิจัดการใหม่เฮ็ดครัวดีดี ลงไปเฮ็ดกินอยู่พู้น
เออ
บัดนี้ยามกลางวันน่ะเฮ็ดกินอยู่พู้น
เออได้
อืม
เป็นยัง กลางคืนก็ไปมาเขาว่าอยู่คนก็ได้
อ้าวล่าสุดนี่ได้ของมาอีกแล้วต้มให้เอง
อ้าว
สองสามแผ่น เลาบอกให้ต้มส่ำนั้นเพราะว่ามันขมเลาว่า จัดไปห้าเลยเฮ้ย เอ็งบ่ย้านความขมน่ะ
บ่ค่อยบ่แม่นเปลือกมันเล่นไม้บ่
อย่ามาหาเว้า อันนี้คือของพระฤาษีพู้นใด
เออเบิ่งเองออก
ขมิ้นพระฤาษี ขมิ้นฤาษี
เองออกเองออกไปปลดน้ำหมอน้ำร้อนก่อน
ป๊าด โตเอ โตคิดว่าเอ็งเซาติเฮ้ย
อ้าวของโตกับโตเช้าเลยเองก็เอาเลยออกไปเอาปลาหอยไว้
อย่าสุเว้า เอ็งรอของแท้
พี่เองมาหอยไว้อยู่พี่
เอ็งรอของแท้มาต่างหากหมอ
พี่เองก็ล่างข้างในเองก็มาหอยไว้
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอา คนไทยทุกคนที่คอยซัพพอร์ตครอบครัวบ้านสีเขียว ก็มีแผนการว่าสิไปปัวแปลงเถียงนาใหม่เนาะ ให้พ่อน้องเทน ให้พ่อน้องเทนจัดการ แล้วอยากมุงกระเทิบลงมา <coughs>
โอ้ยเอาแบบนี้บ่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่สาย นี่เราบอกว่าเอาสองสามอันนี่
เออเลย
เธอก็ใส่ไปจักสี่ห้าอันหรือว่ายุบหนึ่งก็ว่าไปแล้วนะเฮ้ยนี่ นี่นี่นี่
เสียหน้ามันไม่ได้เจาะงงบ่เฮ้ย
อย่า อย่าใส่หน่อยปานนั้นใส่เครื่องหม้อโลดอันนี้ ล้างแล้วหม้อนะ
เอ้ยเองล้างเรียบร้อยเลย
อืม
เองล้างแล้วบ่เช้า
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ขอบคุณหลายๆ
เองล้างเองจะเอาไปหอยไว้
ก็มีแผนการว่าสิเฮ็ดเถียงใหม่แล้วก็สิปลูกเทิบลงมา ทางนี้แล้วก็ทางข้างทางเหนือ อืม แล้วก็สิ เราก็สิปล่อยโล่งเลย ทางเทิงน่ะสิบ่แอ้ม สิปล่อยไว้เฮ็ดบ่อน บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สิแปลงใหม่แล้วก็ไปอยู่ในหั้นเนาะพี่น้องเนาะ รีโนเวตใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง
ต้มยำกระดูกหมู
นี่นะอาหารเรา
ประหลาด
ตลาดแม่น้องอ้วน
จ้า
ซื้อให้เรา
ถืออะไรยินข่าวว่าถูกหวยบอกลูก
หาก็จะได้กิน
ฮะ
เดี๋ยวจั่งไป อั่น ว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวอ่ะ
สบายดี